สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคน คนร้อยเอ็ดคอยคนร้อยเอ็ด อำเภอพนทอง อยากมาเป็นนักร้องเสียงกบดี สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาบอกกล่าวว่าหยังตี อันสะเดาเขาว่าขม หวานเป็นลมขมเป็นยาเพราะนะโอ้ยบ่แม่นดอกเว้าก่อนก็บ่เป็นเว้าซื่อๆดอก สะเดาหวานเป็นลมขมเป็นยาว่าซั่นเด้อเพิ่นว่าเด้อ เพิ่นว่ามื้อนี้สิมาบอกกล่าวสรรพคุณของสะเดาเอาฝนตกพี่น้อง ฝนตกย่อย เอาฟ้าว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 เขา ใบสะเดา เอามาต้มน้ำร้อน แล้วก็กินมื้อละเทื่อมันสิสามารถดีท็อกซ์สารพิษออกจากร่างกาย ดีท็อกซ์สารพิษที่ตกค้างในร่างกายของเราได้อะพี่น้อง พี่น้องว่าดีบ่ ดีก็ไปหามากิน แค่กินมื้อละเทื่อ ใบของมันนะใบสะเดาเด้อพี่น้องเด้อ ดีท็อกซ์ออกจากร่างกายมันสิขับพิษออกจากร่างกายให้มันบ่กระแสเลือด แล้วก็กระตุ้นให้เลือดเราเนี่ยไหลเวียนดีพี่น้องเลือดลมเฮาไหลเวียนดีอีหยังก็ดีพี่น้อง เอามาที่นี่มาเบิ่งอีกสรรพคุณหนึ่งว่า บำรุงหัวใจพะนะเพิ่นว่า ผลของสะเดา เอามาต้มจิบกินมื้อละเทื่อ เอามาต้มจิบกินมื้อละเทื่อสิช่วยขยายหลอดเลือด ทำให้การ ไหลเวียนของเลือดเป็นปกติพะนะพี่น้อง แล้วข้อยสิอ่านจบไปแล้วฝนสิตกแล้วฝนตกแล้วบ่แม่นฝนสิตก บัดทีนี้อัน ลดการติดเชื้อราในช่องคลอดว่าซั่น ต้านมะเร็งนำอีกพี่น้องเว้ย ช่วยในการรักษาเบาหวานอีกพี่น้อง เขาบอกว่ามันสิยับยั้งการนั่นผลิตของอินซูลินว่าซั่น แล้วมันก็สิช่วยปรับสมดุลความอยากอาหารความหิวว่าซั่นเนาะ โอ้สะเดามันสุดยอดเด้ บำรุงคออีกว่าซั่นพี่น้อง สะเดาสิบำรุงกระดูกบำรุงคอต่อต่างๆในร่างกายพะนะ และที่สำคัญมันสามารถคุมกำเนิดได้พี่น้องแต่ว่ามันสิต้องเป็นสกัดออกมาเป็นน้ำมันพะเนาะสกัดจั่งใดข้อยก็บ่รู้คือกัน ข้อยบ่ทันได้รู้แต่ถ้ารู้สิมาบอก เขาบอกว่าถ้าของผู้หญิงเนี่ยเขาสิใช้น้ำมันเนี่ยซุบกันในสำลีว่าซั่นซุบสำลีแล้วบัดนี้ก็ยัดเข้าไปในปากช่องคลอดของผู้หญิงพะนะพี่น้อง แต่ส่วนผู้ชายก็สิฉีดหม้อง บริเวณท่อน้ำอสุจิของผู้ชายพะนะคือสิคุมกำเนิดพะนะพี่น้องเอาฝนตกแหมพี่น้องทางพุ่นตกบ่ อัน ตรงนี้เนี่ยแคลเซียมของสะเดามีอยู่ที่72มิลลิกรัมพี่น้องวิตามินซีมี9มิลลิกรัม ฟอสฟอรัสมี118มิลลิกรัม ว่าซั่นพี่น้องมีเบต้าแคโรทีนเนี่ยตัวนี้คือเบต้าแคโรทีนนี่คือตัวที่สารต้านอนุมูลอิสระนั่นหมายความว่ามันมีสารต้านอนุมูลอิสระถึง777มิลลิกรัมเนี่ยมันเฮ็ดให้ สามารถที่จะยับยั้งเชื้อมะเร็งอิหยังต่างๆ ได้นะพี่น้อง เรื่องของเรื่องมันเป็นประมาณนี้ ที่มันซ่อยในการยับยั้งมะเร็งอะนะ ในการรักษามะเร็งอะพี่น้อง นะ โอ้ สะเดาพี่น้องเอ๋ย สรรพคุณล้นเหลือ โอ้ย ฝนตกหำข่อยแล้ว ข่อยสิเมือแล้วบัดทีเนี่ย เบิ่งฝนลงน้ำนะ เป็นหยังป๊อกแป๊ก เจ้าเห็นบ่ พุ้นล่ะ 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 เบิ่ง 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 เอาเบิ่งชัดๆ เบิ่งชัดๆ เอาให้เบิ่งฝนนำกัน ฝนตกหำย้อยพี่น้องเอ๋ย โอ้ ฝนตกมายามนี้พะนะ ฝนตกหำดอกมะม่วงเนาะ เขาเจ้าว่า หนังสือหนังหาข่อยสิเปียกหมดแล้ว เอาละ บัดทีนี้ก็เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวค่อยมาบอกกล่าวกันอีก กะอย่างน้อยกะไปหามาใบมาต้มกินในการที่จะซ่อยต้านอนุมูลอิสระกันละกันพี่น้อง เอา พี่น้อง มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีแล้วกะ บ๊ายบายครับพี่น้องครับ